โอ้โห แปลงนี้ทำไมข้าวดีดเยอะจังเลย ป้า รู้สึกยังไงคะข้าวดีดเต็มนาเลยเนี่ย
เสียใจจ้ะเพราะจะไม่ได้ผลผลิต ผลผลิตจะไม่ได้เลย ถ้าเป็นสภาพนี้น่ะ
มันเยอะมากเลยนะป้า
ใช่
ขาดทุนมากี่รอบแล้วคะ
ขาดทุนมาสองสามรอบแล้ว
สองสามรอบเลย
ค่ะคนหายาดีหรือว่าคนตัดก็แล้ว
อืม
ทำทุกวิถีทางแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ก็เลย
อันนี้อยากเห็นลุงตี ก็อยากให้ลุงตีลงมาช่วย
อ่า วันนี้ตองแปดนะคะ จะมาช่วยแปลงนาที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชนะครับ ที่อยู่ในแปลงนาที่ประสบปัญหาอยู่ทำให้ผลผลิตเราตกต่ำคู่หูเกษตรตองแปดเลยนะครับ หมัก เจ็ดถึงสิบ วัน ตอนนี้โปรโมชั่นเด็ดๆเลยจาก สามร้อยห้าสิบ บาท เหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
กดตะกร้าได้เลย
ครับผม
จำนวนจำกัดนะคะทุกคน รีบกดนะคะ โปรนี้มีจำนวนจำกัดค่ะ